วันนี้ผมจะมาปลูกมะนาวนะครับ เป็นมะนาวที่เสียบยอดมา ผมบงเอาไว้ในเข่งในเข่งเบอร์หกนะครับ ผมขุดหลุมไม่ใหญ่ครับ เพราะว่าผมจะปลูกทั้งหมด สิบแปด ต้นครับ ถ้าผมขุดหลุมใหญ่เกินไปเนี่ยโอ้โห ปลูกไม่ได้แล้วครับ สิบแปด ต้นมันเหนื่อยก่อน อันดับแรกผมจะใส่เนี่ยลงไปครับ ผมเรียกว่าเขื่อนแห้งครับ นี่บางท่านอาจจะเรียกว่าถ่านบดนะครับ หรือว่าถ่านชาโคก็แล้วแต่จะเรียกครับ ส่วนตัวผมเรียกว่าเขื่อนแห้งครับ เพราะมันเป็นที่เก็บและก็สะสมของจุลินทรีย์นะครับ เป็นบ้านของจุลินทรีย์นั่นเอง หลังจากนั้นผมจะใช้ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านเนี่ยครับ ที่มีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยป้องกันโรครากเน่าโคลนเน่าครับ ผมใช้หนึ่งกำมือก็พอ จากนั้นผมก็อ่าปลูกเลยครับ นี่ ง่ายๆครับ ดึงออกมาเลย วางลงไป แล้วก็ใส่เขื่อนแห้งหรือว่าถ่านบดลงไปอีกรอบหนึ่งครับถ่านชาโคบางคนก็เรียกแบบนั้นนะครับ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ครับ มันดูดซับความชื้นได้ดีด้วยนะครับ รอบๆรากของมะนาวต้นนี้ก็จะมีความชื้นอยู่ตลอดครับ แล้วก็ดินร่วนครับ ใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับ ดินร่วนครับ แล้วก็ให้น้ำครับ ผมให้น้ำเยอะๆเลยในรอบแรกนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขุดหลุมไม่ต้องลึก แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปครับ เขื่อนแห้งลงไป บางท่านก็บอกว่าเป็นถ่านชาโคนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนี่ลงไปหนึ่งกำมือพอครับ มีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าครับ แล้วก็ปลูก แล้วก็ใส่ดินร่วนลงไป เสร็จแล้วก็รดน้ำครับ เหมือนเดิมครับ รอบแรกเนี่ยรดให้เยอะๆไปเลย ผมปลูกต้นไม้ผมไม่ได้ขุดลึกและก็ไม่ได้ขุดกว้างนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ผมขุดลึกแล้วก็ขุดกว้าง เมื่อนั้นจะทำให้ผมเหนื่อย เมื่อผมเหนื่อยการปลูกต้นไม้จะเป็นเรื่องที่ไม่สนุกอีกต่อไป ดังนั้นถ้าใครที่อยากจะปลูกต้นไม้ให้เป็นเรื่องสนุกไม่ต้องขุดหลุมลึกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ